เราจะเนรมิตพื้นที่แห่งนี้นะคะ หอประชุมลีลาวดีที่เทคโนชนค่ะ กับงานที่ชื่อว่า New Zealand Education Fair สองพันยี่สิบสาม in Chonburi
ครั้งแรกนะคะในพื้นที่ของ EEC ค่ะ
ซึ่งเราจะจัดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมตั้งแต่ สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ เรามีอะไรกันบ้างคะพี่แยม
โอ้โห เรามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน part ของนักเรียนมัธยมนะคะ high school ค่ะ หรือว่านักเรียนที่อยากจะเรียนภาษานะคะ ก็จะมีในเรื่องของ part เรียนภาษาทำงาน
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ ในส่วนของการศึกษาต่ออุดมศึกษาคือ part University นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรี ปริญญาโท หรือว่าปริญญาเอกนะคะ และอีกส่วนหนึ่งเลยนะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ใน part ของอาชีวะการศึกษาค่ะ
ซึ่งเราจะมีเวทีเสวนาเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรามาค้นหาคำตอบกันค่ะ ว่าการเรียนอาชีวะให้ปังนะคะ แล้วโกอินเตอร์เป็นอย่างไรบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วตามมาด้วยนะคะ เรามีการแชร์นะคะ จากประสบการณ์จริงนะคะ ของนักเรียนที่ได้ไป Summer Camp กับเรานะคะ ในปีที่ผ่านมานะคะ ว่าการที่ได้เข้าไปเรียนใน classroom ของนิวซีแลนด์นะคะ มีประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง แล้วก็วิชานะคะของนิวซีแลนด์เนี่ยมีให้เลือก สามถึงสี่สิบ วิชาเนี่ย นักเรียนสามารถค้นหาตัวตนของตัวเองนะคะ ว่าอยากจะเป็นอะไร อยากจะทำงานอะไร อาชีพใดนะคะ
โอ้เรียกว่าน่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วก็พบกันในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ที่จะมี สิบ กว่าสถาบันบินตรงลัดฟ้าจากประเทศนิวซีแลนด์ สู่พื้นที่แห่งนี้ค่ะ และอีกหนึ่ง section ที่สำคัญนะคะ และจัด วี ไอ พี สุดๆค่ะ ให้กับผู้บริหารและคุณครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ คืออะไรคะ
ใน part นี้นะคะจะเป็น Simulate Classroom นะคะ เป็นการคัดเรียนนะคะ เสมือนจริงให้กับคุณครูและผู้บริหารทุกท่านนะคะ โดยจัดทำโดยนะคะ คุณพอลเบเกอร์นะคะ เป็น Director นะคะ English Center นะคะ ของมหาลัยแห่งแรกของประเทศนิวซีแลนด์คือ University of Otago นั่นเองค่ะ
โอ้ซึ่งเขามาบริการให้ถึงที่เราเลยนะคะ
อีกนิดนะคะ คือว่ายังจะมีการเขาเรียกว่า phone in เข้ามาจากทางประเทศนิวซีแลนด์ด้วยค่ะทุกคน
เรียกว่าเป็นรูปแบบการ training ล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ ซึ่งเรา limit seat ไว้ที่ ห้าสิบที่นั่งเท่านั้นนะคะ
ห้าสิบสี่
แล้วพบกันค่ะกับ New Zealand Education Fair สองพันยี่สิบสาม in Chonburi.